ฟันคู่สบก็คือฟันบนกับฟันล่างนะคะ ที่ใช้ในการสบกันเพื่อใช้ในการเคี้ยวอาหารเนาะตัวอย่างของฟันคู่สบก็อย่างเช่น ฟันกรามตรงบริเวณนี้เนาะเขาก็จะต้องสบกันให้ลงล็อกเพื่อการเคี้ยวที่ถูกต้อง อืมถ้าฟันที่ไม่มีคู่สบนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ตรงนี้ฟันอาจจะถูกถอนออกไปแล้วเนาะทำให้ฟันบนตรงนี้ค่ะเขาก็ห้อยต่องแต่งอยู่แบบนี้ ไม่มีฟันคู่สบในการใช้งานจริงก็ไม่ควรปล่อยทิ้งเอาไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยฟันล่างให้ว่างๆแบบนี้โดยที่ไม่ใส่ฟันปลอมเลยเนี่ย เออก็จะทำให้ในอนาคตฟันข้างๆตรงที่เป็นช่องว่างมีโอกาสล้มเอียงเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ฟันซี่อื่นๆมันห่างกันมากขึ้นด้วย อ่ารวมถึงฟันซี่ข้างบนที่ไม่มีคู่สบอะค่ะ เขาก็จะพยายามย้อยลงมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาคู่สบของเขาอ่าทำให้เออบางครั้งอะฟันก็ย้อยลงมาจนกระทั่งชนกับเหงือกข้างล่าง สุดท้ายก็จะต้องถอนฟันบนเข้าไปด้วย ถ้าเป็นฟันคุดเนาะ แล้วก็เรามีการถอนเออหรือว่าผ่าข้างล่างไปทำให้ข้างบนที่เป็นคู่สบกันอะเขาไม่มีคู่สบอยู่แล้ว ก็จริงๆเราไม่ต้องเติมฟันตรงบริเวณนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสองซี่ของฟันกรามนะ ก็คือเอ่อตัวฟันกรามสามารถทำหน้าที่เพียงพอแล้วไม่ต้องใช้ฟันคุดอ่าแต่ว่าในฟันข้างบนนะคะก็ควรจะถอนออกไปพร้อมกันด้วยเนาะหนึ่งเลยก็เนื่องจากว่าฟันซี่เนี้ยมันอยู่ลึกเข้าไปข้างในมากการทำความสะอาดบางทีเราทำได้ไม่ทั่วถึงก็อาจจะมีโอกาสทำให้เกิดฟันผุได้เหมือนกันอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอข้างล่างถอนเออถอนหรือผ่าออกไปแล้วเนี่ยตัวข้างบนเขาก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เอาออกไปเลยดีกว่า